สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ คล็อปยันคิดมาดีแล้วบอกลาหงจบซีซั่นเจอเก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลยืนยันว่าเขาเชื่อมั่นว่าอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้นั้นถูกต้องและไม่เสียใจเกี่ยวยอวกับการตัดสินใจครั้งนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันประกาศข่าวช็อกเมื่อวันศุกร์ว่าเขาจะอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมในถิ่นแอนฟิลด์หลังจบซีซั่นนี้คล็อปวัย ห้าสิบหก ปีก็เล่าว่าเขาตระหนักว่าพลังงานของเขาไม่ได้ไม่มีที่สิ้นสุดในขณะที่ทีมของเขายังคงต่อสู้เพื่อลุ้นแชมป์อยู่ทั้งสี่รายการด้วยความรับผิดชอบที่คุณมีทั้งหมดในงานนี้คุณจะต้องใส่ให้สุดระดับท็อปในเกมของคุณ คล็อป กล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกม เอฟ เอ คัพกับนอริชผมทำสิ่งนี้มา ยี่สิบสี่ ปีแล้วเมื่อคุณมีอาชีพแบบที่ผมมีมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเริ่มต้นจากจุดที่ผมทำแล้วมายังลิเวอร์พูลผมทุ่มเททุกอย่างที่ผมมีมาโดยตลอด ผมตระหนักได้ว่าพลังงานของผมไม่ได้ไม่มีที่สิ้นสุดและผมอยากที่จะทุ่มทั้งหมดไว้ในฤดูกาลนี้และหยุดพักหรือหยุดไปเลย เราไม่ใช่กระต่ายตัวน้อยอีกแล้วและเราจะไม่ได้กระโดดสูงแบบนั้นอย่างที่เราทำ ผมยังคงคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องผมไม่ได้ไม่ตรึกตรองอะไร ผมมั่นใจว่ามันถูกต้องผมไม่เสียใจเลย มีความทรงจำที่พิเศษมากมายนอกจากนี้คล็อปยังกล่าวว่าผู้เล่นไม่ได้ตั้งคำถามมากมายอะไรเมื่อบอกถึงการตัดสินใจของเขาแต่การต่อสู้จะยังอยู่ไปตลอดทั้งซีซั่น เรามีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับนักเตะ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ถามคำถามเลย เพราะเราคือมืออาชีพเขากล่าวเพิ่มคุณจะเห็นว่าเหล่าเด็กๆต่างอยู่ในความรู้สึกที่ดีพวกเขาไม่ได้จัดงานปาร์ตี้ตอนที่ผมบอกพวกเขา แต่มันเป็นเพียงแค่การประกาศเท่านั้นเจอเก้นคล็อปตอบโต้โคเซ่เอนริเกหลังอดีตกองหลังลิเวอร์พูล กล่าวว่าสาเหตุที่นายใหญ่ชาวเยอรมันตัดสินใจลาทีมแบบสุดช็อกนั้นเพราะเจ้าของสโมสรกุนซือชาวเยอรมันประกาศข่าวช็อกว่าเขาจะอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งถือเป็นการยุติช่วงเวลา เก้า ปีอันรุ่งโรจน์ในเมอร์ซี่ไซด์เอนริเกซึ่งเคยเล่นภายใต้การคุมทีมของคล็อปเมื่อตอนที่เขาเข้ามาคุมทีมระหว่างฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสิบหก ได้โพสต์บนโซเชียลมีเดียหลังจากประกาศนั้นโดยเชื่อว่าอดีตเจ้านายของเขาเพียงแค่เหนื่อยกับ เอฟ เอส จี เจ้าของสโมสรชาวอเมริกันแต่ในระหว่างงานแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ก่อนเกม เอฟ เอ คัพกับนอริชกุนซือวัย ห้าสิบหก ปีก็ปฏิเสธคำกล่าวอ้างเหล่านั้นและย้ำถึงเหตุผลที่เขาตัดสินใจลาออกผมเห็นโคเซ่ เอนริเกคนที่ผมชอบมากบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอฟ เอส จี คล็อปกล่าวผมบอกคุณได้เลยว่า เอฟ เอส จี ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เอนริเกซึ่งใช้เวลา ห้า ฤดูกาลในถิ่นแอนฟิลด์เคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าความคิดแรกของผมคือผมโกรธเลยแต่คุณไม่สามารถตำหนิเขาได้คล็อปคือตำนานผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสร้างรูปปั้นเพราะเขาทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จทุกสิ่งที่พวกเขามีในช่วงที่ผ่านมา ผมคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น ผมมีความคิดเห็นของผมเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมคิดว่ามันเกี่ยวกับการใช้จ่ายและเจ้าของ ผมคิดว่าเขาเหนื่อยแล้วที่จะต้องสู้มันไปทุกปีเพื่อเซ็นสัญญากับนักเตะที่เขาสมควรได้รับในทีม ดาเรน สแตนตันผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากายพูดถึงเจอร์เก้น คล็อปกุนซือลิเวอร์พูลว่าเหนื่อยล้าและหมดแรงหลังออกมาประกาศอำลาถิ่นแอนฟิลด์ตอนจบฤดูกาลนี้นายใหญ่ ห้าสิบหก ปีทำให้แฟนบอลหงส์แดงถึงกับนอนไม่หลับเมื่อออกมาประกาศแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยว่าจะอำลาสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้หลังคุมทีมมานาน เก้า ปี ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าหมดพลังและถึงจุดที่ต้องจากไปสแตนตันกล่าวว่าคล็อปดูเหมือนคนที่เหนื่อยมากๆและดูเป็นผู้ชายที่หมดแรง เสียงของเขาอยู่ในโทนที่ต่ำซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเหนื่อยไม่ใช่แค่ทางร่างกายเท่านั้นแต่รวมถึงจิตใจด้วยเขาต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะฟื้นความแข็งแกร่งกลับมาอีกครั้งซึ่งช่วงเวลาที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลส่งผลต่อเขาอย่างมาก มันมาถึงจุดที่ต้องตัดสินใจระหว่างสุขภาพหรืองานไม่มีสัญญาณบ่งชี้ว่าเขาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันจากภายนอก ดังนั้นภาษากายของเขาจึงบอกผมว่าการตัดสินใจมาจากตัวเขาเองทั้งหมด การสื่อสารแบบไม่ใช้คำพูดของคล็อปสอดคล้องกับสิ่งที่เขาพูดซึ่งบอกเราทุกอย่างว่าที่คล็อปพูดเป็นความจริงการแสดงออกถึงความเศร้าเล็กๆน้อยๆที่เราได้เห็นบนใบหน้าของเขาการก้มหัวและก้มหน้าล้วนสอดคล้องกับสิ่งที่เขาพูดมันเป็นการผสมผสานกันระหว่างความเศร้าและความผิดหวังอย่างแท้จริงเขาไม่มีทางเลือกนอกจากลาทีมไปเขาลูบขาตัวเองอยู่ตลอด ซึ่งเป็นท่าทางที่มั่นใจในตัวเองเหมือนกับการกอดตัวเองแล้วพูดว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่ต้องทำเขาแสดงออกถึงความกล้าหาญอย่างมากกับการนั่งพื้นที่โล่งและแสดงให้เห็นทั้งตัวโดยไม่นั่งหลังโต๊ะหรืออะไรสักอย่าง นี่แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เขาพูดมีความซื่อสัตย์อย่างมากมาริซิโอ โปเชติโน่นายใหญ่ของเชลซียอมรับว่าตกใจอย่างมาก หลังเห็นข่าวเจอร์เก้นคล็อปประกาศอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างดุเดือดตลอดหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะเกมสำคัญอย่างนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่หงส์แดงพบกับสเปอร์สเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งทางโปเชติโน่เผยว่าให้ความเคารพกับคล็อปอย่างสูงผมตกใจมากๆผมเห็นข่าวมันน่าเศร้าจริงๆตอนที่โดนไล่ออกจากท็อตแนมข้อความแรกที่ผมได้รับมาจากเขาผมไม่ได้ส่งข้อความถึงเขาแต่ผมจะขอบคุณเขาในวันพุธที่ทั้งสัตว์ องค์ทีมจะพบกันเราจะคิดถึงเขาแต่เราควรยอมรับการตัดสินใจของคล็อปโปเชติโน่กล่าวงานของเขาที่ลิเวอร์พูลนั้นมหัศจรรย์มากๆเขาอยากพักผ่อนและหนีออกจากเกมฟุตบอลสักหน่อย ผมคิดว่าเขาควรได้พักแต่มันน่าเศร้าสำหรับคนที่รักฟุตบอลเขามี character ที่ยอดเยี่ยมและลิเวอร์พูลรวมถึงฟุตบอลอังกฤษจะคิดถึงเขาตอนที่เขามาถึงเกมแรกของเขาคือการพบกับเราสเปอร์สที่ไวท์ฮาร์ทเลนเราเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์มรดกของเขานั้นยิ่งใหญ่มาก ผมขอแสดงความยินดีกับเขาและทีมสตาฟเขาสมควรได้รับคำชื่นชม จากนี้ไปจนจบฤดูกาลลิเวอร์พูลมีโอกาสที่สดใสในการดึงชาบีอลอนโซมาทำงานแทนเจอร์เก้นคล็อป ด้วยเงื่อนไขพิเศษในสัญญาของเขา มีรายงานว่าหงส์แดงอาจมีเส้นทางที่ง่ายขึ้นในการดึงอลอนโซมาเสียบแทนตำแหน่งของคล็อปด้วยข้อกำหนด ในสัญญาของเขากับเลเวอร์คูเซนบิลสื่อเจ้าดังของเยอรมันอ้างว่านายใหญ่ ชาวสเปน ซึ่งมีสัญญากับเลเวอร์คูเซนถึงปี สองพันยี่สิบหก มีเงื่อนไขที่สโมสร ต้องอนุญาตให้เขาย้ายทีมเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลให้กับหนึ่งในสามทีมใหญ่ ในยุโรปที่เขาเคยค้าแข้งด้วยอย่างลิเวอร์พูล บาเยิร์นมิวนิกหรือเรอัลมาดริดอลอนโซเริ่มต้นอาชีพโค้ชของเขากับทีมเยาวชนของเรอัลมาดริดก่อนจะได้รับการแต่งตั้งเป็นกุนซือเรอัลโซซิดาดเบในปัจ นี้ สองพันสิบเก้า เขาพาสโมสรเลื่อนชั้นในฤดูกาลที่สองที่เขาคุมทีมแต่ก็ย้าย ในฤดูกาลถัดมาโดยพาทีมรับประกันรอดตกชั้นขณะที่เหลืออีกหนึ่งเกมอลอนโซกำลังเพลิดเพลินกับการทำงานที่น่าประทับใจกับเลเวอร์คูเซ่นและอยู่ในเส้นทางลุ้นสามแชมป์ในซีซั่นนี้อย่างบุนเดสลีกา เดเอฟเบโพคาลและยูโรปาลีกชาบีอลอนโซอดีตกองกลางลิเวอร์พูลกล่าวว่า เขามีความสุขมากกับเลเวอร์คูเซ่นและไม่คิดถึงเรื่องอนาคตของเขาหลังจากที่บ่อนรับพนันดันเขาเป็นตัวเต็งที่จะสืบทอดตำแหน่งของเจอร์เก้นคล็อปเทรนเนอร์ชาวสเปนที่เคยคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกกับลิเวอร์พูลตลอดการเล่น ห้า ปีในถิ่นแอนฟิลด์ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่ง ที่จะเข้ามาแทนคล็อปหลังการตัดสินใจลาออกแบบสุดช็อกอลอนโซได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเฮดโค้ชที่ร้อนแรงที่สุดโลกหลังจากนำทัพห้างยาขึ้นนำจากฝูงบุนเดสลีกาโดยทีมของเขายังไม่แพ้ใครหลังผ่านไป สิบแปด เกมและมีคะแนนนำหน้าบาเยิร์นมิวนิกสี่แต้มเมื่อถูกถามว่างานที่ลิเวอร์พูลดึงดูดเขาหรือไม่เขาตอบว่าก่อนอื่นเลยมันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์คล็อปประกาศลาออกแต่ผมก็ให้ความเคารพเจอร์เก้นอย่างมาก ความชื่นชมมีความชื่นชมอย่างมากตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมายังลิเวอร์พูลแล้ว และตลอดหลายปีที่นั่นมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จและวิธีที่เขาประสบความสำเร็จตอนนี้ผมมีความสุขมากที่นี่และสนุกกับงานของผมที่นี่ ผมรู้สึกในแต่ละวันและแต่ละเกมว่าเป็นความท้าทายและเราอยู่ในการเดินทางที่เข้มข้นแต่สวยงามที่นี่ในเลเวอร์คูเซ่นและผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยผู้เล่นของผมพร้อมสำหรับสิ่งต่อไปนั่นคือเป้าหมายของผมจะเป็นยังไงต่อไปอันนี้ผมไม่รู้เขากล่าวเพิ่มว่าผมแปลกใจมากการลาออกของคล็อปโฟกัสของผมคือเลเวอร์คูเซ่นในตอนนี้ผมมีความสุขมากที่นี่ ผมยังมีแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่และผมมีความสุขมากกับสโมสรและทีมอลอนโซเริ่มต้นอาชีพโค้ชของเขากับทีมเยาวชนของเรอัลมาดริดก่อนจะได้รับการแต่งตั้งเป็นกุนซือเรอัลโซซิดาดเบในปี สองพันสิบเก้า เขาพาสโมสรเลื่อนชั้นในฤดูกาลที่สองที่เขาคุมทีม แต่ก็ย้ายในฤดูกาลถัดมาโดยพาทีมรับประกันรอดตกชั้นขณะที่เหลืออีกหนึ่งเกมอดีตกองกลางบาเยิร์นมิวนิกกำลังเพลิดเพลินกับการทำงานที่น่าประทับใจกับเลเวอร์คูเซ่นและอยู่ในเส้นทางลุ้นสามแชมป์ในซีซั่นนี้อย่างบุนเดสลีกา เดเอฟเบโพคาลและยูโรปาลีกเมื่อถูกถามเกี่ยวกับก้าวต่อไปในอาชีพผู้จัดการทีมของเขาท่ามกลางข่าวลือกับหงส์แดงเขาตอบว่าบอกตามตรงผมไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่จะคิดถึงก้าวต่อไป ผมกำลังคิดถึงจุดที่ผมอยู่ตอนนี้และผมคิดว่าผมอยู่ในสถานที่ที่ยอดเยี่ยมและผมก็สนุกไปกับมัน ผมคิดว่ามันเป็นที่ที่เหมาะสม นั่นคือทั้งหมดที่ผมสามารถพูดได้ จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต อันนี้ผมไม่รู้ และผมไม่ได้สนใจมันในตอนนี้ไรอันบาร์เบิลอดีตปีกลิเวอร์พูลเชื่อว่าช่วงเวลาแค่ครึ่งปีในการหาผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่สำหรับทดแทนเจอร์เก้นคล็อปมองแล้ว ต้องเป็นบรรดาศิษย์เก่าสอดส่องดูแล้ว ชาบีอลอนโซ ซึ่งปัจจุบันเป็นเทรนเนอร์ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเหมาะสุดคล็อปแถลงการขอลงจากบทบาทผู้จัดการทีม หงส์แดง เมื่อสิ้นฤดูกาลด้วยเหตุผลโดนสูบฉีดพลังจนหมดลำดับต่อไปมอบอำนาจแก่ผู้บริหารหาคนมาแทน ซึ่งตามความเห็นแข้งวัย สามสิบเจ็ด ปีเชียร์อยากเห็นอลอนโซกลับมาเป็นนายใหญ่แห่งแอนฟิลด์เพราะทราบวัฒนธรรมองค์กร ลิเวอร์พูลเหลือเวลาน้อย กว่า หก เดือนเพื่อหาใครสักคนที่คุณสมบัติประการแรก ต้องเข้าใจหรือประยุกต์การเล่น วัฒนธรรมสโมสรได้เร็วสุด การทวีตผ่านบัญชี X แรนแบเบิร์ทว่าในเวลาเดียวกันการพยายามหาใครก็ตามที่ทำหน้าที่ตาม มาตรฐานเจอร์เก้นคล็อปนั้นมันไม่ง่ายเลย แต่เดี๋ยวพวกคุณอาจพูดถูกเอาจริงๆ มันจะง่ายมากๆ รับจบที่ชาบีอลอนโซ บาเบิลเล่นที่แอนฟิลด์ระหว่าง สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบเอ็ด มีโอกาสร่วมงานอลอนโซ สอง ปีช่วง สองพันเจ็ด ถึง สิบเก้า ก่อนที่กองกลางสเปนิชจะย้ายสู่เรอัลมาดริด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ